เอาแล้วครับมาดูมหกรรมการแข่งนะครับโอ้โห ดูสิ มาแล้วครับเจ้าม้าลายวิ่งไล่ควายอยู่นะครับดูโอ้โหดูสิครับ เจ้าช้างน้อยก็วิ่งซุกซน นี่วิ่งตามตูดเขาตามตูดเข้ามาแล้ว อ่า เฮ้ยแล้วตอนนั้นสองตัวนั้นทำอะไรกันน่ะ ดูสิ สงสัยต้องให้วิ่งคนละเลนแล้วนะครับเพราะว่าวิ่งเร็วเกินเจ้าม้าวิ่งเร็วเกิน นี่เจ้าม้านี่ก็มาเฮ้ย ม้าลาย ไล่ตูดมาแล้ว อ้าวไปอยู่ข้างหลังนี่ว่าถ้าเจ้าม้าลายวิ่งเร็ว เอา หยุดอะไรอยู่ตรงตรงนั้นล่ะ นี่มีบ้านคนด้วยนะครับ อ้าวมาแล้วครับเจ้าม้าลาย ไล่กวดไปแล้ว โอ้ยมีควายสีน้ำเอ้ยวัวสีน้ำเงินด้วย เฮ้ยเจ้าม้าลายคว่ำไปแล้ว โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย